สวัสดีครับผม วันนี้นะมาพบกันที่ บ่อเด็กวัดนะครับ ก็วันนี้เป็นครั้งที่สองนะ ครั้งที่เรามาแล้วผมไม่ได้ถ่ายลงนะฮะ ก็คือผมถ่ายลงแค่ TikTok บางส่วนเฉยๆก็คือมาลองดูครั้งนี้แล้วคือแค่มาลองดูเฉยๆว่าที่เนี่ยมันกินดีหรือเปล่าเพราะที่เนี่ยเขาเป็นบ่อตกแข่งไง แล้วพอเป็นวันเสาร์เงี้ยเขาจะ แบบธรรมดาเงี้ยมันไม่มีคนแข่งก็จะไม่ค่อยมีคนแบบเนี้ยครับก็คือแบบโล่งๆเลย แต่ถามว่ากินดีไหมผมบอกเลยว่ามันสมควรที่จะตกแข่งจริงเพราะว่าตีตรงไหนมันก็กิน ถ้าช่วงจังหวะเวลาที่มันกินคือมันกินติดต่อกันเลยนะแต่ถ้าเกิดช่วงไหนที่มันเงียบมันก็แบบ เงียบจริงๆแต่พอมันก็คือแบบ จะเรียกว่ายังไงดีอะ แม่งไม่ผิดหวังอะเออเวลามาแล้วมันไม่ผิดหวังอะมันมันได้เยอะมันมันมีแต่สวายนะคือเราเยอะแต่สวายอย่างเดียวก็คือแบบปลาบงปลาบึกอะไรเงี้ยไม่ได้มีนะแต่ถ้าคุณอยากจะเยอะแบบ เน้นเยอะแบบหลักๆเลยผมว่าที่เนี่ยโอ้แม่งสุดยอดเป็นอะไรที่สุดยอดมากจริงๆนะฮะ ก็วันนี้ผมมากับคันเดี๋ยว ผมเอาคันเอ่ออะไรวะ แลนด์มาร์คสิบฟุตแล้วทีนี้ผมก็จะลองเล่นแบบเอาแบบขำๆนะก็คือไอ้คันยืดหดราคาหลักร้อยครับมาเล่น พร้อมกับรอกตัวเล็กๆมาเล่นอะไรเงี้ยแบบกะมาเย่อเล่นๆเย่อเย่อปลาสวายเล่นดู ลองดูเป็นคันอันนี้เป็นคันที่ผมเอามาหัดตกตั้งแต่ครั้งแรกนะซื้อแบบที่หัดตกครั้งแรกในชีวิตก็คือใช้คันเนี้ย เป็นคันยืดหดเล็กๆนะเดี๋ยวลองดูนะฮะโอเคเดี๋ยวไปตามดูกันดีกว่าอ่ะมาครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นคันยืดหดก่อน นะฮะ เป็นคันตัวเล็กแบบนี้นะ อันนี้ผมจะเล่นแบบ ตีจุ๊บนะครับคือจะไม่ใส่ตะกร้อนะเดี๋ยวมันขาดเพราะผมใช้เอ็น เอ็นเก่ายังไม่ได้เปลี่ยนเอ็นใหม่นะฮะมันมันขาดค่อนข้างง่ายก็เดี๋ยวจะถ่วงตะกั่วแล้วก็ เกี่ยวตะขอ นะแล้วก็เกี่ยวขนมปังธรรมดาแค่ตรงตะขอไปแค่นั้นเองแล้วก็ตีไปเลย อันนี้นะครับเป็นคันหลักร้อย ได้แบบขำๆเออว่าแบบสนุกสนุกอะเพราะปลามันเป็นแค่ปลาสวายมันไม่ได้ปลาบึก มันมีแค่สวายหลักเอ่อประมาณสักสามโลห้าโลไม่เกินเนี้ย ที่ที่จับได้ครั้งที่แล้วนะที่ได้มาประมาณสักไม่เกินห้าโลค่อนข้างเยอะ ก็เลยเออเดี๋ยวเอา เอาเนี้ยมาลองเล่นดูดีกว่า แต่ถ้าเหนื่อยๆแล้วเราค่อยไปลงคันใหญ่ คันนี้โคตรทนผมก็ไม่คิดว่าจะทนขนาดนี้นะ สองปีสามปีแล้วเนี่ยใช้มาเนี่ยลงทะเลก็แล้วอะไรก็แล้วนี่สนิมขึ้นกงขึ้นไกด์แบบเละเทะหมด แต่ใช้โคตรทนพูดเลยว่าทนจริง ร้อยกว่าบาทเนี่ยมั้งตอนนั้นซื้อมาพร้อมกับรอกมีรอกกับพังไปก่อน <coughs> เอ้ยมีรอกกับไม่รอดเพราะว่า รอกมันเป็นพลาสติกกองแก๊งหน่อย ใช้แบบครั้งสองครั้งเองก็ต้องไปซื้อรอกใหม่แล้วก็ผมไปซื้อรอกเบอร์พันมา เบอร์พันตัวเล็ก แม่งก็ไม่ทนอีกขนาดซื้อแบบอย่างดีเบอร์พันนะแม่งก็ไม่ทนกิ๊กเสียงพัง คือใช้ผิดประเภทไงผมเป็นคนตกไม่เป็นเมื่อก่อนก็ลองผิดลองถูก นะก็แม่งพังอีกกิ๊กเสียงพังก็เลยไม่ได้ซ่อม ก็ทิ้งไป อันนี้ใช้ชิมาโน่นะครับชิมาโน่เบอร์สี่พัน นี่ก็ วี ซี ก็จะหลุดแล้วนี่หว่า Shimano ตัว ไอ เอ็กซ์ สี่พัน อาร์ นะฮะ แต่ N นี่มัน N มันเป็น N เอ่อ N Big Game สิบปอนด์นะครับ ได้แบบหวานๆได้ อันนี้เป็นเบรกท้ายครับ ตัวนี้ใช้ดีเหมือนกัน เยอะได้ไหมเยอะได้ครับ ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าก็ใช้ตัวนี้เยอะปลาบึก ได้อยู่ แต่ไม่ใช่ลอก เอ้ยไม่ใช่คันตัวนี้นะ คันตัวนี้เยอะ ไม่น่าจะเยอะไหว น่าจะเหนื่อย ก็เลยอยากจะมาลองเยอะสวาย เพราะ เคยเอาคันตัวนี้ไปเยอะสวายริมคลองมา ก็ ก็โอเคอยู่นะ คือโอเคเลยล่ะ อ่ะ นี่ครับ ใช้วิธีอย่างนี้เลยนะฮะ สำหรับผมก็คือ ง่ายๆครับ เกี่ยวไปเลย ปึ๊บ อืม นี่ฮะ ชุดหน้า เอาแค่นี้พอ ง่ายๆครับ เดี๋ยวไปตีกัน
สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวหยิบเสบียงก่อน ผม กลับมาซ้ำบ่อเด็กวัดนะครับ ทีนี้ มาช้า <laughs> มาช้า ตะก้าวมาก่อน ผมไปธุระมาก็เลยมาช้านี่ก็ บ่ายครึ่งแล้วอะ โอ้โห ไม่รู้มันจะด่าอะไรเปล่าเนี่ย <laughs> มันจะด่าเราไหมเนี่ย ตามมาทีหลังนะมาวันนี้มาบ่อเด็กวัดนะเหมือนเดิม บ่อเด็กวัด ปลากินยับ กินรัวๆนะเดี๋ยวเราก็ เอ่อ จะมาซ้ำ ต่อจากอาทิตย์ก่อน ว่ามันจะกินดีเหมือนเดิมไหมวันนี้ลมลมไม่แรงวันนี้ลมไม่แรง วันนี้โอเค เอ้ยอย่างนี้ตีสบาย เขาบอกว่า ถ้าลมไม่แรงปลากินดีแล้วนี่อะไรวะเนี่ย โอ้โห พี่น้องครับ ตัวเหี้ย <laughs> ปลาตาย กำลังกินเลย โอเค มัน มันมาแล้ว มันรอผมแล้วเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันจะด่าอะไรผมเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยว นี่ลงหลายหลายไม้แล้วนะ ยังไม่กินเลย พอเล่นพอเล่นคันสิบฟุตไม่กินเลยนะ นิ่งแล้วนะ เดี๋ยวจะกลับไปตีจุ๊บกับคันกะโหลกกะลาเหมือนเดิมเนี่ยเว้ย เออฝนก็มาแล้วมามืดเลยเว้ยโอ้โห อืม พี่เบิร์ดมาได้เป็นหนึ่ง ผมยังเงียบอยู่เลยเนี่ย ได้ไปสองได้สองสามตัวแล้วก็เงียบไปเลย นี่นะ ดูคนเพิ่งมานะ ตัวที่สอง คนเพิ่งมานะครับ มาพร้อมกับรอกสยองอ่า รอกสยอง นี่
ไอ้รอกเนี้ยผมว่ามันเน้นตกทะเลเนาะมันก็เลยแบบเสียงก็เลยไม่ดังอ่ะ
ใช่ มันเน้นตกทะเล อืม แต่จริงๆ ค่ายเนี้ยมันมันเหมือนทำมาเพื่อตกทะเลโดยตรงนะ แต่รอกแต่ละตัวเขาอะ
เนาะแต่ละตัว
เพราะเสียงมันจะไม่ค่อยดังกันเลยอะ
ใช่ฮะตอนนี้เรา
ฝนมาครับเรียบร้อยครับ
เรา เราต้องหนี
ชอบตกปลาซะด้วย แต่เราก็ชอบตกปลาซะด้วย
แล้วฝนก็มาซะด้วย
แล้วฝนก็มาทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย
ที ว้าวุ่นเลยทีเนี้ยแล้วกูจะปลดปลายังไง
ยาวไปครับ ยาวไปครับพี่น้องครับไม่ต้องห่วงเยอะเยอะจนกว่าฝนจะหยุดก็ได้นะไม่เป็นไร
เราลากขึ้นมาตกให้มาปลดตรงนี้เลยได้ไหม
น่าจะติดเงี่ยงกัน โอ้ว้าวุ่นเลยกู
โอ้โหทำท่าจะไปเยอะตกเฉย
เห็นลมแรงๆนึกว่าจะพัดไปแล้วแหม
เออ
เรียบร้อยนะครับ
ว้าวุ่นเลยเนี่ย
ว้าวุ่นกันแล้วทีนี้เรียบร้อยนะจ๊ะดีนะผมเอาขึ้นมาก่อน <laughs> ผมรอด
action ไม่ออกเลยไอ้เหี้ยติดหลังคา
เออ
โอ้โห
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยใกล้แล้วเว้ยใกล้เห็นความจริงแล้ว
เดี๋ยวไปลากขึ้นมาตรงนี้เลยมาปลดบนนี้
<laughs> จะลากมายังไงดีกว่า ลำบากนะวาวุ่น
เอาว้าวุ่นเลยโอ้โหคนดำมืดเลย
จะเข้าไปใกล้แม่งก็ชอบสะบัดน้ำใส่
เออ จริงๆเดินไปเอาก็ได้แล้วเนี่ย ลากออกไปก่อนเนี่ยฝน
ให้มันซาซาหน่อยแล้วกัน
ตาก่อน
ให้ช่วยกันหน่อยเว้ย
ดึงเวลาให้กูหน่อย
มานี่มาเปียก
ร้อนมาทั้งวัน
นะ ดูดีๆก็ตก
อืม ไม่รีบไม่รีบอ่ะไม่รีบ
อ่ะได้ยาวๆครับไม่ต้องกลัวครับวันนี้
ลากไปเลยนะไม่รีบ มันก็อยากขึ้นเต็มที่แล้วนะ
บอกเอากูขึ้นไปเถอะกูขอร้องฝนมันตกกูจะรีบกลับบ้าน <laughs> วางหุ้นแล้วครับเรียบร้อยนะ มาไหมมาไหมมาไหมโอ้โห โอ้โห มา ว้าวุ่นแล้วทีนี้ เฮ้ยตรงนี้โอเคฝนไม่ค่อยโดนตรงนี้เท่าไหร่ได้อยู่ นอนไปก่อนแล้วกันนี่กูดึงขึ้นมาหลบฝนนะเนี่ยมึงจะได้ไม่เปียกรู้ป่ะ
เออมึงได้ไม่เปียกนะ
เอออยู่ตรงนี้ไว้ไม่ไม่เปียกหรอก <laughs> โอเคกลับไปที่เดิม อ่ะตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย สามโมงตรงนะครับ ก็ เงียบ นะฝนตกแล้วก็เงียบกิ๊บเลย นะเดี๋ยวผมจะตั้งเอางี้เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องเอาไว้นะครับเป็นแบบ timelapse ก็คือแบบสัก สิบห้านาทีแล้วกันดูว่าในที่ผมเอาไอ้คันไอ้คันนี้ลงนะ ว่ามันจะกินไหม <laughs> พอจังหวะเงียบมันเงียบเงียบจริงๆโอเคเดี๋ยวไปไปเล่นแบบรวดเร็วเลยแล้วกันเปิดแบบทิ้งไว้เลย ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วปลายังไม่กินเลย แม่งเซ็ง
คนอื่นเขากินกันอยู่ตลอด
<laughs> ลงทุนกันแล้วอะไรวะทุนลอยตุ๊กเป่งตุ๊กเป่งเลย
ตกยังไงวะ
ตกอย่างเงี้ยแหละตกให้ปลาไม่กิน มาให้อาหารปลาเล่น
ตกยังไงให้ปลาไม่กินได้
<laughs> ตกยังไงก็ได้ปลาไม่กินอยู่แล้ว
หลายตัวแล้วนะหลายตัวแล้วนะ
<laughs> ใช่ปลาไม่กินหลายตัวแล้ว
ผมอ่ะหลายตัวแล้วนะ
<laughs> นี่เอาลอกเอาลอกเทพลงอยู่แล้วลอกหมาน
อะไร
<laughs> ลอกหมานลงลอกหมานลง
เล่นในคงเล่นในคง ไง ยังบ่นอีกไหม ปลาไม่กินปลาไม่กิน บ่นอีกไหม
ก็แม่งเพิ่งจะกินน่ะดูดิต้องลงต้องนานดิ
ก็ไปตกอะไรก็ไม่รู้ตะกั่วเกี่ยวขนมปังติ้งอะไรก็ไม่รู้
สี่โมงชั่วโมงนี่ผ่าน
เออ ตะกร้อก็ไม่ยอมใส่ก็ไปนั่งบ่นว่าปลาไม่กินไม่กินเป็นไง
ก็ตอนเช้ามันกินดีไงแค่ติ้งอ่ะมันกินอย่างเดียวเลย
ก็แดดมันไม่มีแล้ว
ดูดีเด็กกว่าจะได้โอ้โห
เนี่ยโหพอใส่ตะกร้อปุ๊บเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ากี่ตัว
โถ
หกโมงเย็นอ่ะกี่ตัว
ไปเล่นอะไรอยู่ได้ตั้งนาน
ว่าจะลองซื้อชิงหลิวมาเล่น
ชิงหลิวนรกเหรอ
<laughs> จะลองเล่นชิงหลิวดูบ้างอยากเยอะชิงหลิวดู มาแล้วนะครับ
ว้า มาแล้วเว้ย
เอฟ เอ็กซ์ สี่พัน เออ เอฟ เอ็กซ์ สี่พัน ลอกชิมาโน่รุ่นเก่า
อ๋อ
รุ่น
ขอดูใกล้ๆนะ ขอดูใกล้ๆหนะครับอ๋อโอ้ย
พี่ถ้าขนาดนี้พี่ฝังเข้าไปเลยเนี่ย เอ้ยมันน่าจะมีนะแบบลอกติดกล้องในตัว
เออ จะล้ำเกินไปแล้วเฮีย กล้องสามร้อยเอ้ยไอ้ค่าราคาลอกอะสามร้อย
กล้องสองพัน
กล้องอีกกล้องอีกสองพัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันดึงออกขนาดนี้เลยวะ ดึงเบรกขนาดนี้เลยวะ
เออยังงงนี่
ไม่ธรรมดาเว้ย
นี่ปิดหมดแล้วนะ
แต่ว่าลอกมันเล็กกว่ามันก็สี่พันนะ
สี่พันก็เป็นไซส์มาตรฐานอยู่แล้ว
เออ โอ้น่าจะใหญ่น่าจะใหญ่นะนะนะ
น่าจะห้าโล
อื้อหือยังไม่เห็นตัวอะไรใหญ่แล้วอ่ะ
ใหญ่ไว้ก่อน
ใหญ่ไว้ก่อน
โอ้ยเงี้ยตัวนิดเดียว
มันแรงดีจังวะ
ตัวแหวน ตัวแหวนเยอะโอ้โห
อ๋อมันแว้นใช่ไหม อืมเฮ้ยไม่เยอะไม่ไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กนะครับ
<laughs> อ้วนตับเลยใช่ไหม
ที่นี่เขาอุดมสมบูรณ์โอ้โห
ไม่เล็กนะครับ อ่าไม่เล็กนะครับ
เฮ้ยยังไงอ๋อปลดเอง
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยปลดเองด้วย
ไงปลดเองตะขอยังอยู่นะแต่ปลดเอง
เอาไอ้เหี้ยระบบปลดออโต้
อ่าอย่างเงี้ยมันรู้มันรู้มันรู้ถือว่าดีถือว่าดีเยี่ยมเยี่ยมชอบอย่างงี้ชอบไม่ต้องมานั่งเลอะน้ำกับมึงด้วย
ยังไงเนี่ยตายห่าไปแล้วมั้ง
ก็สำหรับใครที่อยากจะ เย่อก็ ก็ลองมาที่นี่ดูแบบได้เย่อคือได้เย่อได้ออกแรงจริงจังก็ลองมาที่นี่ดูก็ได้ครับที่นี่ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ตกแล้วไม่ผิดหวังนะ เพราะผมไปมาหลายๆที่ก็ค่อนข้างผิดหวังแต่ที่นี่ถือว่ามาครั้งแรกก็ ประทับใจแล้วพอนี้มาครั้งที่สองก็ก็ยังโอเคอยู่ยังไม่ได้แย่ครับถ้าเกิดว่า มันไม่กินเลยก็น่าจะน่าจะเซ็งอยู่เพราะมาไกลค่อนข้างไกลพอสมควรที่นี่ ถ้าใครจะมาแนะนำให้ซื้อข้าวซื้ออะไรมาด้วยนะถ้าเกิดเป็นวันที่เขาไม่ได้ตกแข่งกันนะให้ให้ซื้อข้าวซื้ออะไรเข้ามาให้เรียบร้อยเลยนะไม่งั้น หากินยาก เราไม่ใช่คนพื้นที่ด้วยแถวนี้หาของกินยากมาก ไม่รู้จะเซเว่นแม่งก็อยู่โคตรไกลเลย <laughs> ห่างจากนี่ไปมาสักเจ็ดแปดโลได้มั้งถ้าออกไปเซเว่นเนี่ย <laughs> เอออยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยนะฮะ
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
เนี่ยครับและที่สำคัญคือถ้าเกิดไม่ใช่วันแข่งเนี่ยคือเงียบ เนี่ยมันไม่มีคนเลยนะตอนนี้เหลือเนี่ยเนี่ยผมอยู่สองคน
เหลือแค่เราเนี่ย
เหลือแค่เราแล้วก็คือมันไม่มีใครแล้วนะเพราะก่อนหน้านี้มีแค่ฝั่งนู้นสองซุ้ม นะครับประมาณสามคนแค่นั้น เป็นแบบโคตรส่วนตัวพูดเลยว่าส่วนตัวเพราะว่าที่นี่มันแบบมันห่างไกลมาก นะ ก็ปลามีแต่สวายนะครับเป็นปลาแบบตกแข่งจริงจังเลยก็มีตั้งแต่ไซส์สองโลสามโลห้าโลอะไรประมาณเนี้ย
มือใหม่นะมือใหม่เหมาะมาก
ถ้าใครเออใครแบบอยากหัดตกหรืออยากหัดเยอะนะผมบอกเลยมาที่นี่น่าจะ work นะครับลองดูแล้วกันนะฮะแต่ไม่มีไม่มีตกปลาออกนะคือแค่ตกเล่นนะครับไม่มีไม่มีตกออก
มาหัด มาหัดตีเบ็ดมาหัดเหวี่ยงเปลี่ยนเหยื่ออย่างเงี้ยนะแบบ
ใช่ เอาเบ็ดมาตีเล่นอะไรเงี้ยสนุกอยู่นะครับผมค่าคันก็แค่ร้อยเดียวแถมเหยื่อแถมเหยื่อกระป๋องหนึ่งแต่อันนี้ผมซื้อนะครับเต็มกระป๋องนะห้าสิบบาท พูดเลยว่าคุ้มมาก คุ้มจริงครับอันนี้ แล้วก็แนะนำว่าให้ซื้อฟาร์มเฮาส์มาเองนะครับเพราะที่นี่เขามีแต่เผือกขาย นะซื้ออะไรเข้ามาเองเนี่ยเป็นอะไรได้ซื้อมาเองเลยดีกว่าง่ายกว่า น้ำแข็งน้ำแต่น้ำเขาก็มีขายมีน้ำขายตามปกติแต่บางทีอย่างเงี้ยวันเนี้ยคือน้ำแข็งเขาไม่มีเราก็ต้องซื้อเข้ามานะครับ โอเคฝากด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้วันนี้คงมีเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับแต่ถ้าใครสนใจสินค้าก็ไปกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับใครสนใจรอกที่ผมรีวิวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไปกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกอย่างที่ผมรีวิวเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ผมเลือกมาแล้วใช้งานแล้วมันตอบโจทย์เลยเอามารีวิวนะครับถ้าเกิดอันไหนไม่ตอบโจทย์ผมก็ไม่ได้รีวิวแค่นั้นเองครับ นะมีอีกหลายตัวที่อยู่ที่บ้านที่ใช้แล้วแม่งไม่ work ก็ก็ไม่เอามารีวิว <laughs> แค่นั้นแหละยังมีอีกเยอะครับรอกจริงซื้อมาเยอะมากหลายตัวมากแต่แม่งไม่ได้เรื่องใช้ครั้งสองครั้งแล้วมันเสียอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากรีวิวมัน นะแต่ถ้ารอกไหนใช้ดีก็จะรีวิวให้ครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ